ไปต่อไปต่อไปจะรู้ ใครก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร
และตอนนี้นะคะเรือพระราชพิธีก็ได้แยกย้ายกันเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆแล้วนะคะ ก็รอเวลาให้บรรดาฝีพายที่อุตส่าห์ซ้อมพายเขียงหรือว่าพายบนบกกันเป็นเวลาแรมเดือนนั้น ได้ลงมาซ้อมพายเรือกันจริง ๆ บนเรือพระราชพิธีนี้ค่ะ
เอาทหารลงเรือเลยครับ
สวัสดีครับ
พี่อภิวันคะยิบเห็นว่าฝีพายเนี่ยเขาจะมีการซ้อมบนบกซ้อมบนเขียงกันมาตั้งนานแล้วก็ยังต้องมาซ้อมในน้ำต่อเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างการซ้อมในน้ำกับซ้อมบนบกนี่คืออะไรคะ
ครับ การซ้อมบนบก ที่ฝีพายไปซ้อมบนเขียงนะฮะที่น้องได้ไปเห็นนั่นนะครับอันนั้นคล้ายๆกับว่าเราฝึกตั้งแต่เริ่มต้นเป็นเบสิกเลยนะฮะเอาแค่ลักษณะท่าทางการพายแล้วก็การความเข้าใจเท่านั้นนะฮะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องนำกำลังพลพวกนี้ลงมาฝึกซ้อมในน้ำพอมาพายในน้ำเนี่ยจะต้องรับโหลดน้ำรับโหลดน้ำหนักของเรือนะครับ จะต้องใช้พละ กำลังกายอย่างมากนะครับบางจังหวะเนี่ยเขาทำบนบกได้ดีแต่พอลงมาอยู่ในน้ำแล้วอาจจะทำได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการพายในน้ำเนี่ยก็จะเป็นในขั้นของก้าวหน้าขึ้นไปเพื่อไปใช้จริง
ก็คือการซ้อมพายเรือในน้ำเนี่ยนอกจากจะได้สัมผัสกับผิวน้ำจริงๆแล้วได้รับน้ำหนักเรือจริงๆแล้วก็ยังต้องมีการซ้อมเห่แล้วก็ขานรับกันด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเพื่อเป็นจังหวะในเรื่องนี้เป็นจังหวะทั้งนั้นครับเกี่ยวกับจังหวะ
ใช่ไหมคะ อ๋ออย่างนี้เข้าใจถูกไหมคะว่าการที่เห็นว่าฝีพายเขาพายยกพายขึ้นลงได้พร้อมกันเนี่ยก็เพราะว่าฟังจังหวะจากเสียงเห่เรือเหรอคะ
มีส่วนเป็นอย่างมากครับ
แต่ที่งานนี้ เป็นพระเอกของงานเลยนะคะ พี่นี่ได้เป็นคนร้องเพลง เป็นคนเขาเรียกร้องกาบเห่ใช่ไหมคะ
คนเห่เรือ
เป็นคนเห่
ครับ
ที่เป็นมานานหรือยังคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
การที่พี่มาเป็นคนเห่เรือเนี่ยคือสมัครมาเองหรือว่ามีใครเลือกมาหรือยังไง
ไม่เราไม่ได้สมัครมาแต่เราอยู่ที่นี่ตั้งแต่ ผมอยู่ที่นี่ต้อง25 ปีแล้วก็ฝึกที่นี่ตลอด
เขาเห็นแววอย่างนั้นหรือเปล่ามีคนเห็นแวว
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นต้องเป็นเสียงอย่างไรคะถึงจะเป็นพนักงานเห่เรือได้
คือ ค่อนข้างจะต้องปอดใจ
อ้าว
ปอดใหญ่ไฟแรง <laughs> ตอนนี้
<laughs>
เพราะว่าเวลาร้องเวลาเหตุทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยต้องใช้เวลานานมากเพราะว่า ซ้อมแต่ละครั้งเนี่ยที่ผ่านๆมานี่ก็2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง 20ก็เราก็ต้องร้องสดตลอดโดยที่ ไม่ได้พักเลยเราจะพักไม่ได้ ถ้าขบวนไม่เลิกเราจะหยุดไม่ได้
แล้วทำนองที่เราใช้เห่เนี่ยมีชื่อเรียกไหมคะเป็นทำนองอะไรคะ
เขาก็จะเป็นกาบยานี11ซึ่งแบบฉบับเนี่ยเราก็ร้องตามแบบฉบับของโบราณมาเรื่อยมาเราก็สืบเนื่องมาเราไม่มีการอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากเสียงคนที่แตกต่างกันไป
กาบที่พี่ใช้เห่เนี่ยใครเป็นคนแต่งคะ
อ๋อกาบเฮเรือนี่เป็นนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัยนะครับซึ่งท่านเป็นข้าราชการบำนาญ เป็นผู้ประพันธ์
ยอกรขึ้นเหนือเกตกราบพุทธเรศองค์ภูมิพล60วัดสาดล เป็นมงคลครองแผ่นดินเดชะพระบารมี จำเริญศรีจำเริญศิลป์เย็นจิตอยู่อาจิน
เฉพาะกาพย์เห่เรือคราวนี้นะคราวฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนี้ เนื้องานหรือองค์ประธานของงานก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นงานนี้ บทกาพย์เห่เรือที่เป็นบทเอกก็คือต้องเป็นบทเกี่ยวกับ พูดถึงพระบารมี พูดถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเราใช้ชื่อบทนี้ว่าสรรเสริญพระบารมี
60 วสานุสน
คุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับกว่าที่ขบวนเรือพระราชพิธีนั้นจะไปปรากฏโฉมอวดความสง่างามได้นั้น หลายฝ่ายต้องทำงานกันอย่างหนักนะครับ ต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ควรที่จะพลาดชมในวันจริงคือวันที่ 12 มิถุนายนนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าพลาดชมก็สามารถกลับมาชมกบนอกกะลาได้อีกนะครับในวันศุกร์หน้า เราจะมีทั้งเบื้องหลังความรู้สึก ความหมายของขบวนเรือในการลอยอยู่เหนือท้องน้ำเจ้าพระยาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน เพราะฉะนั้นอย่าพลาดชมกบนอกกะลาในวันศุกร์หน้านะครับ
ครับ
ก็มีอะไร
นอกจาก
ครับต่อไปก็เสือทะยานชนเสืออำนศิลป์ต่อมาก็จะเป็น
สองลำนี้
เห็น เห็นนุกได้ค่ะ
ครับผมนุกด้วยนะ ลำนี้ก็คือเดี๋ยวระวังศีรษะ
ร้อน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 
ขาเจ็บไหม
ไหวไหม
ไหวไหม
ไหว ถ่ายไว้ก่อนถ่ายโอเคไอ้บอกเบื้องหลังแน่
ไม่ได้บันทึกไว้นะ ไม่ได้บันทึกไว้นะ ลำนี้ก็จะเป็นเรือทองขวัญฟ้าครับ